แฟนหนุ่มเปิดใจทั้งน้ำตาเผยคำพูดสุดท้าย ผิงชญาดาก่อนจากไป โศกนาฏกรรม สะเทือนใจ ผิงชญาดา นักร้องสาวรถแห่จากไปด้วยวัย 20 ปี เหตุการณ์สูญเสียที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นกับ ผิงชญาดา นักร้องสาวรถแห่จากอุดรธานี หลังเข้ารับการนวดคลายเส้น แต่กลับนำไปสู่การบาดเจ็บร้ายแรง กระดูกต้นคอเคลื่อนกดทับเส้นประสาท จนต้องทนทุกข์ทรมานกว่า 2 เดือน และจากไปอย่างสงบท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและคนรัก นายภูมินทร์รงค์หรือ อาร์ม วัย 22 ปี แฟนหนุ่มที่อยู่เคียงข้างผิงมาตลอด ได้เผยความรู้สึกทั้งน้ำตาหลังจุดธูปหน้าโลงศพ คนรัก เธอไปดีเด้อไม่ต้องห่วง เขาจะสู้เพื่อเธอ พร้อมทั้งเล่าถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ผิงเป็นคนแข็งแรงร่าเริง ไม่มีโรคประจำตัว เราทำงานวงดนตรีรถแห่ด้วยกัน ตอนที่งานดนตรีหยุดช่วงเข้าพรรษา เราก็หันไปขายปลาหมึกด้วยกันผิงช่วยทุกอย่างเต็มที่ แม้จะบ่นปวดเมื่อย ก็ตามหลังงานรถแห่กลับมาผิงเริ่มปวดหลังหนักขึ้น ผมจึงพาเธอไปนวดที่ร้านในหนองประจักษ์ อาร์มเล่าว่าการนวดครั้งแรกไม่มีปัญหา แต่หลังนวดครั้งที่สองผิงเริ่มมีอาการชาใต้ราวนมก่อนจะลุกลามไปที่แขนขวา และเมื่อไปนวดครั้งที่สามอาการชาก็รุนแรงขึ้นจนชาร้าวไปถึงขาก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และสุดท้ายต้องเข้าห้อง ICU คำพูดสุดท้ายที่ผมพูดกับเธอคือ เธอเขารักเธอนะ เขาจะรอเธอนะ วันต่อมาเธอก็ถูกย้ายเข้าห้อง ICU แล้วก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย ถ้าผมรู้ว่านวดแล้วจะเป็นแบบนี้ ผมไม่มีวันพาเธอไปแน่นอน อาร์มกล่าวทั้งน้ำตาว่า การเสียชีวิตของผิง ผมคิดว่าน่าจะมาจากการนวดเพราะแฟนสาวไม่มีโรคประจำตัวหมอบอกว่า กระดูกต้นคอเคลื่อนตั้งแต่แรกแรก ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ผมคงไม่พาไปตอนนี้ อยากฝากถึงหมอนวดว่า หากคิดว่าถ้าหักคออาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต ไม่ควรทำเลยจะดีกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนรอบข้าง และหวังว่าจะช่วยเตือนใจผู้ให้บริการด้านสุขภาพ และการนวดเพื่อป้องกันเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก